ยามที่คุณชีวิตตกต่ำคุณจะได้พบเจอกับสิ่งนี้โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ชีวิตของคนเรามีขึ้นและมีลง ตอนที่เราอยู่ในช่วงที่ขาขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนฝูงมิตรสหายญาติมิตร และทรัพย์สินเงินทอง สิ่งอำนวยความสะดวก มันก็จะตามเข้ามาหาเราอย่างเต็มที่ โดยที่เราเองไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจร้อนรนคิดมากและกังวลในเรื่องใดๆทั้งสิ้น แต่ในช่วงที่เราอยู่ในขาลงและตกต่ำของชีวิต สิ่งรอบข้างคนรอบข้างเราจะปรากฏขึ้นทันทีด้วยลักษณะสี่ประเภทนี้ ประเภทแรกคือคนที่คอยให้ความช่วยเหลือเราโดยที่ไม่คิดอะไรและไม่คิดมากเลย คนที่สองก็คือคนที่ไม่เคยคิดจะช่วยอะไรเราเลย คนที่สามคือคนที่คอยอยู่เคียงข้างเราเสมอ ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตาม และคนที่สี่คนที่เดินจากเราไป และไม่เคยหันหลังมามองเลยว่าเราจะเป็นอย่างไร ในเมื่อเรารู้นะครับว่าใครที่อยู่เคียงข้างเราและเป็นมิตรแท้ที่ดีกับเรา ตอนที่เรายังมีความสุข มีความพร้อม มีความอยู่ดีและกินอิ่ม เราควรที่จะช่วยเหลือสนับสนุนและรักษาคนกลุ่มนี้ไว้ให้ดี เพราะเขาไม่ทิ้งเรา เราก็ไม่ควรทิ้งเขาทั้งสิ้นจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อท่านคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ